แน่
โอ้จะต่อยกู
เอายังอ่ะ
อ่ะ
ยังยืนอันนี้อยู่เลย
โอเคครับ งั้นคัดเลือก Shooting คู่สุดท้าย ยังเนมยัง
จะเจ็บ ห้ามผมไม่ได้
ไอ้นี้ด้วย9สนาม
แค่นี้นวล เก่งแก่ไม่ได้มั้ย เอาแก่ไปใส่ แก่นี้
เอาแก่นี้
ลายตรงๆตกหน้าเนี่ย
เหลืองเยี่ยว
เพิ่มกำลังฝึกตีเดี่ยวๆไป
ไม่ใช่ฝึกตีเก้าอี้อะไรหนู แบบ ตกเลย
มาแล้วครับ3คะแนน อย่างสวยไปเลยเมื่อกี้เนี่ยมีสายฟ้าด้วย
เฮ้ย
ตีลูกสายฟ้า
อันนี้ลงได้นะ
3คะแนนครับเนมกับ9ครับ คัดเลือกคู่สุดท้ายครับคู่นี้ เนม
แม่ง
เอ้ย
โดนผ้าใบ
โดนผ้าใบครับยังได้3อยู่เนม
โดนผ้าใบ
ลุงมันมาแล้วโคตรตี
หมดแล้ว แกะ ตัวไหนเนี่ย
เอาแกนดีๆก่อนนะ
เดี๋ยว ก็ปากกูเขาเรียกเสีย เรียกสอง
ไอ้ที่แม่งเลยมันเลย
อยู่มาแล้วเดี๋ยวตีอะไรวะแป้ง
ตีแม่ง ตีแม่งเลย
สี่ เอ้ยสอง
ลุงมาแล้วตีแม่งเลย ลุงมาแล้ว
กูดูน้องมึงดิ
มันไม่เต็มไอ้กูยังบอกอ่ะ
เออกูจะพูดอ่ะ ที่ตัวเองยังพูดเลย
เนม
ไม่เจ็บเว้ย
นิดเดียวเนม
ไม่เจ็บเว้ย
นิดเดียวครับ
ชิวๆเว้ย
เห็นไหมเดี๋ยวนะ
ร้องไห้
เดี๋ยวไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยแล้วตีกู
แล้วก็ติดคุณปีบอกทำอะไรเยี่ยบอเยี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แม็กกินแต่มันเต็มเลย
หนักพอดีเกิน
เลย
โอ้ แค่นี้มันยังหวังไม่ได้
สวย
กระโปง
ได้3คะแนน
กระโปง
สองแต้ม
กระโปง
เออกูวางอะไรลืมไปไม่
ต่อไประยะ8 เมตรครับ
ไปเก็บ
ฝาโลง ลอยกว่านี้หน่อยเนม
อยู่ที่อะไร เอาจอบ
ไม่ได้เจาะหัวมึงอ่ะ
เพิ่ม เล่นอะไรเนี่ย
ไปสร้างไหนล่ะ สร้างที่ สร้างตัว
ถามแม่ง
ต่อไปตีลูกกลาง
บ้าจะรู้ไอ้เหี้ย
ไป
เนมยังได้6เนาะ
รถนี้ เดี๋ยวไม่รู้
ครับเจ๊ กับแป๊บ
อุ้ยตีติด1 คะแนนเสียดาย
ฟ้าเลย
ทำไมลายทีแรกลายมันตรงนี้กัน ลายที่สั่งวะ
ธง
ร้านแม่งออกรู้จักเดียวมา
เออ นี่ลูกไซไง
มีแข่งที่ไหนไหมมีครับของจังหวัดเตรียมไปแข่งจังหวัด
ตีโดนจัง
เรียบร้อย
เกมสวยนี่ครับ5 คะแนนมาแล้ว เป็น
แต้ม
12ใช่ไหมเนี่ย
สอง
12 คะแนนครับเอาสักเป้าหมายสัก20พอเอาเนี้ย
มึงอะไรเนี่ย
เปล่า
สองแต้ม
กี่ลายตรงรู้เลย
ตีเจ็ด
ระยะ3
ไอ้เก้า ดูน้องดิ
เอา
มันมาปักจอบแต่ของแม่ง
ไม่ได้เจาะหัวมึงอ่ะ
เนม
เพิ่มมันอยากเออก็ของ
ที่ต้องตีหน้าคนนั้นอ่ะ แล้วที่เราเจอ
ถ้าคล้ายๆพี่เค
ครูซื้อมาเท่าไหร่
เจอพี่เค
ชุดสีชมพูเหมือนกัน คนที่ผมรู้จักเลยอ๋อครับ Shooting ก็เป็นของโรงเรียนสั่งมาครับประมาณ
เอ้า
5,000 กว่าบาทครับ เนม3คะแนนเป็น15เอา หมดแล้วใช่ไหมเนม ฐานตีก็ข้าม9
โอเค
อ้าว หลุด
ได้ ใช่
รู้ว่าจะถ่ายแชทเข้าไป
ไม่ทราบ
9ใจเย็น ฐาน4แล้วแป๊บเดียวอ่ะฐาน5เสียครู
ลงเว้ย
คนไรอยู่จังหวัดไหน
เกมไหม
บ้านเกิดอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมาทำงานที่ชลบุรีครับ
ไอ้ปื้มเพื่อนมาหา
ฮะ
เพื่อนมาหา
หนึ่ง
ที่นี่อยู่ชลบุรีนะครับที่นี่เอาครับมาดูครับเนม
หนึ่ง
ฝนตกไหมหยุดแล้วครับสวยเฮ้ย1คะแนนครับแบบนี้ตีเช็ดหัว แหมเสียดาย ถ้าต่ำกว่านี้น่าจะติดนะ
ปักธงไว้ปักธง
เป็น
พี่เอทูดูน้องวี
เท่า
มันพูดอะไรคนเดียวแล้วเอาว่าปักธงปักธงไม่ปักหน้ามันดิอะไรเงี้ย
ไปคัน
คงคล้ายๆกันโอเคครับเฮ้ยเนม ใช่ครับอาจจะคล้ายกันครับเอาหน่อยเสือเนมมีคนเชียร์อยู่เนมได้เป็น
เปิดเหี้ย
16แล้วนะครับเมื่อกี้เนาะ
อยู่ได้นะ
16คะแนนครับขอสัก20ครับเป้าหมายครับ20บวกหน่อยครับ เอาก้าวจับตั้งหน่อย ยา กันยุงอ่ะ พี่เก่งมากขอบคุณครับ
ไม่ตี
เนมระยะ8เมตรครับ
เอา
นี่
8 7
ยก ยังครับ
หนึ่งตัว
พูดน้องมึงแค่คนเดียวอะ
ไม่อยากโดนนะ
อันนี้เล่น ว้าย
ต่อไปฐานสุดท้ายครับตีแก่นครับ
เก่งอ่ะ
เนมตีโดน1ระยะก็ได้20แล้ว
ไม่อยากโดนชิ
นี่มันแค่คนเดียวแต่ปื้ม ไม่เตือนเอกล่าง
ไม่มีแล้วเนาะเนี่ยหมดแล้วเนาะไปหมดแล้ว
บนค้ำไม่ต้องเยอะนะ
ยุงอ่ะไม่มีแล้ว มาเป็นช่วง
ไอ้ที่แรกชี้ทำ มาเยอะไม่ใช่หรอ
กูนำกูตั้งแต่7-2นี่แหละ
ไอ้ปื้มมาปักธงเหี้ยอะไร
เอาคนไง
ปักธงอยู่นั่นแหละ
สวยอุ้ย นี่แขนยาวใช่ไหมเปิดตึงไม่ได้เหรอ
10-7
เปิดได้หมดแหละดูดิดูดีแลนดิ
มันดีแล้ว
เออดีแลนแขนยังสุดเลยอ่ะ
ดีแลนแขนโอ้ โหกว้างโหกว้างไป
เปิดมือแบบช่างมันบอก
อ้วนให้มันเปิดมือ
นั่นแหละ นิดเดียว ลายตรงแล้วได้แล้วใช้ได้แล้ว
กูไม่ช็อตไง
เอ๋
เปลี่ยนแต้มเท่าไหร่
โอ้โหโอ้โห
เปลี่ยนแต้มเท่าไหร่
16
เหี้ย
เจ็ดก็ได้
เนม เอาระยะสุดท้ายก็ได้เนมมา
เรียบร้อยเข้าได้อยู่
แน่ตัว
เกม
เยี่ยมเงี้ย
เข้าได้อยู่
เป็น 8
มากบข้างหน้าแล้ว
วันนี้ไม่เล่นทีมเหรออ๋อวันนี้
เสือหนึ่งอ่ะ
เล่นเดี่ยวอยู่ข้างสนามนี่ครับมีเดี่ยวกับ Shooting ครับ ผมอยากลง16แต่ไม่มีใครลงด้วยอ๋อ
เดี๋ยว ใส่ค่ะ
ลูกนี้ นิดเดียว จบที่16คะแนน ยั
เกม
งไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ครับเนม
ทีมจ๋าแม่
ต่อไปครับ9มาเลย
ยัง
เนม จะได้จบเร็วแล้วล่ะ
สองแต้ม
ครูได้1คะแนนเหรอ
เป็น12
ไอ้ฟ้านำให้อย่างนี้
เอาต่อเลยไหม เอาสองแต้มวันนี้
ได้ ตอนนี้ผมไม่คิดอะไรอีกแล้วผมนำ
แสดงว่าเป็น3-1
3เนี่ย
เฮ้ย
มากูเพื่อนก่อน ผมไม่ซีเรียสถ้าบอกชนะคุณก็
กูมี2ใช่ครับอันนี้ช่องสำรองครับ
ดี
เอาครับมาดูครับ
ปักธงอ่ะเห็นไหม
9 ครับ
เห็นไหม
คนสุดท้ายของวันนี้ครับ9เขาวงมาลูกนี้ ยก9
ที่มันตา
เปิดมือ
อย่างตาดี
ไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมากเอาตรงๆไม่ต้องใช้แขนใช้ข้อ สวย3คะแนนฝนไม่ตกครับ ไป9 ด้านข้างนั่นแหละ
ยายก้าวสวัสดีครับ
ครับนะ 9ยัง 9เอาหน่อยมีคนเชียร์อยู่เอาหน่อยครับ เรียก ไม่ได้ครับต่อไปสถานีที่2
แต้มเลย
คอขาด
แต้มเลย
ที่ยัง
ฐานตี
อุปติกา
ยกข้ามแก่นนะครับ 9ยังได้
ลีนะ อุชมาอธิปานะ
เอาสูงเท่าไหร่
อะอิมากตา
น่าจะ 165แล้วมั้ง
ยันติตาลีนะ อุปริยังกตาลีนะ
160กว่าแล้วแหละเดี๋ยวนี้เด็กโตไวครับ เอาครับ9ระยะ6เมตรครับสถานีที่2 9อุ้ย 9ก็ยัดในดิ ยัดในไปก่อนก็ได้แก้ปัญหา ยัดข้างเอาถ้ามันติดเสื้อ
อุอัตมากตาลีนะ อธิยากตาลีนะ อุปญาลีนะ อุปติกา ใครยิงวะ ใครมันยิงวะ
ยังครับ9ยังได้3อยู่นะครับ นี่ครับ9ตีจบก็จะลงไลฟ์แล้วครับก็จะให้นักกีฬาพักครับ
กำลังจะตีงาน
แต้มนะ 3-1
อุปกรณ์ลีนะ ชิยากตาลีนะ อุปริยา
สวย
อุกลาตาลีนะ อุกาลีนะ
เป็นไรยังเหลืออีกหลายฐาน9
กลาตาลีนะอุกาลีนะ ที่ใส่มืออย่างเงี้ย นี้ ออกว่า ควร
สวย นี่ครับ3คะแนน ระยะ9เมตร
เดี๋ยวจะฟัง
รวมเป็น6คะแนนนะ
ไปเลย
9ต้องการอีก10คะแนนก็จะเท่าเสือเนม ต่อไปสถานีที่3
เรียบร้อย
5-1
ใครเป็นปาระเบิดวะ
สถานีที่3ตีเกือบติดใช่ครับสถานีที่3ครับตีลูกกลางครับ9ต้องการอีก10คะแนนนะครับ เอา ได้1คะแนน เป็น7คะแนน ยังไม่เต็มเหล็ก9
ตายแน่
เชียร์น้องก้าวขอบคุณครับ
ไหน
มีใครชูดบ้างมี
แต้ม
คอร์สนี่ครับตีติดลูกนี้โอ้โห5คะแนน
5
ช็อตมหัศจรรย์นะครับแบบนี้ เมื่อกี้ใครดูทันบ้างครับ ช็อตแบบนี้5คะแนนนะครับติดในวงนะครับ
คะแนน
เป็นคะแนนกระโดดขึ้นมานะครับเป็น12คะแนนครับ
4 คะแนน
9ตีติดแล้วใช่ครับ
เสร็จแล้ว
ระยะ8เมตรครับ9เสื้อออกหลุดเสื้อหลุด9มันเลยไม่ได้โดน ไม่ต้องเป็นเสื้อแบบภูเนาะแบบเนม
ตอนแรกมันตีติด
ไม่งั้นภูก็ได้เยอะใช่ไหม
มันติดไอ้ตรงเหนียว แล้วเสื้อมันใหญ่กว่าผมอะ
โอ้เทคนิคการตีหน่อยได้ครับเคยทำอยู่เดี๋ยวลงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวทำไว้ใหม่นะครับ เคยทำไว้อยู่แต่ทำเรื่อยๆครับบางทีมันมีการพัฒนาครับของเด็กๆของน้องๆครับ มีการพัฒนาก็จะทำไปเรื่อยๆบางทีปีนี้ อยู่ระดับ5ปีต่อไปอาจจะอยู่ระดับ6ระดับ7อย่างนี้ครับ ต่อไปครับสถานีที่4ครับ9ยังได้12คะแนนนะครับ9ยกมาลูกนี้แบ็คฉีกนะครับ ได้เป็น15ครับอ้าวต้องการอีก1คะแนน9จะเสมอกับเสือเนมต้องการอีก1คะแนน ต้องการอีก2คะแนนก็จะชนะ ระวังตัวปิวไปกับเปตองนะ <laughs> ต้องระวังครับต้องระวัง อ้าวสวย
ผมครับ
อุ้ย1คะแนนเสมอกันแล้ว16 ต่อ 16ครับ จะได้ตีระยะ7เมตรหรือเปล่า
นี่ครับชนะ2รอบครับ2คะแนน
พอแล้ว2คะแนนสูงสุดพอ
เพิ่มมาเป็น
เพิ่มไป
4 4
เป็น4ใช่ไหม
ครับ
4-2ใช่ไหม
ครับ
คะแนนเสมอกันแล้วครับก้าวต้องการอีกลูกเดียวครับจะชนะ9ยังครับยังเนมลุ้นอยู่
ก็ต้องเปลี่ยนก็ไม่ตีครับ
เนมลุ้นอยู่ครับ พรุ่งนี้เนมก็มาคัดเดี่ยวก็ได้ วันไหนว่างคัดเดี่ยวบ้าง ยังครับเอ้าสงสัยจะได้ชุด7เมตร ถ้าแต้มเสมอกันจะต้องตี7เมตรนะครับ
เป็นยัง ใครเริ่มก่อนกูเริ่มโอเค
มันก็แตก
ศูนย์ศูนย์
ฮะ
ศูนย์ศูนย์ เมษาให้
เอาครับ9 ถ้าตีโดนชนะเลยนะครับ
โอกาส
จะไม่มี7 เมตรนะครับ9เอา5คะแนนเป็น21ชนะไปแล้วครับ ที่เหลือคือสถิติครับ9ชนะเนมไปแล้วนะครับวันครั้งแรกครับ9มีคะแนนเก็บเท่าไหร่แล้ว Shooting 3แล้วครับคะแนนเก็บตอนนี้สูงสุดเลยครับ9คะแนนเก็บ Shooting คือ3นะครับคัดเลือกนักกีฬานะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาอีกหน่อย21แล้ว 9เอาอะไรสุดท้ายมาขอหน่อย ยกมาข้ามวงตกหน้าแก่น สวย
ไปดับ
อ๋อสวิงน่าจะตัดข้างบน โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่การรับชมนะครับ9ก็ชนะเสนมไปด้วยคะแนน21-16นิดเดียวครับแพ้กันลูกเดียว แพ้กันลูกแก่นเนม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง ครูสันตินะครับ ฝากกดติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
แดง